ซาร่า โฮเลอร์ เผยภาพครอบครัว สามีกับน้องไอร่า อบอุ่นในวันเด็ก สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่องทันกระแส แชร์ทุกข่าว ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ค่ะ ซาร่า โฮเลอร์ เผยภาพครอบครัว สามีกับน้องไอร่า อบอุ่นในวันเด็กเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวอย่างซาร่า ก่อนหน้านี้สาวซาร่าได้โพสต์ภาพโชว์ท้อง ชีวิตคือของขวัญที่สวยงามที่สุดในวันเกิดครบ สามสิบหก ปี เผยภาพโชว์ท้องใหญ่เต็มที เพื่อถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกถึงอีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญในชีวิตได้โพสต์ภาพเผยโมเมนต์สุดยินดีซาร่า อุ้มลูกน้อยตัวจ้ำม่ำสุดน่าเอ็นดูความสายอฝอมาเต็ม โดยเธอนั้นได้ตั้งชื่อลูกสาวคนแรกไว้ว่าไอราเป็นชื่อที่น่ารักอย่างมาก ล่าสุดซาร่าก็ได้มีการโพสต์ภาพครอบ